เดี๋ยวกินเสร็จนะ เอาเล่นไพ่กันนะ ขามาครบกันแล้วนะ
อาม่าชวนเล่นไพ่
ไม่ทันไรจะเอาเงินลูกเงินหลานแล้วไปเปิดเซฟเลยเดี๋ยวจะกินให้หมดตูดเลยเดี๋ยว
มีปัญญาก็ลองดู
ก็มานี่
เขาทำพอดีนะอันนี้แหละ
เขา detail
เนี่ยกูรู้เรื่องมะเร็งแล้วนะ ไอเอ็มมันเป็นคนบอก
เห็นไพ่บางทีเห็นไพ่ตรงมา
ก็มันเป็นร่างกายของอาม่าปะ
เอ็มว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของอาม่าที่อาม่าต้องรู้อะ
เออก็เรื่องจริงนะ
มุ้ยเฮียอยากคุยเรื่องงานสบายๆที่มุ้ยทำ
ฉี่ตุงแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนผ้าก่อนนะกง
อากงยกบ้านของอีให้กับอามุ้ยบ้านนั้นขายได้เป็นสิบล้าน
เฮียอยากได้แบบมุ้ยบ้างต้องทำไงอะ
เฮียรู้ปะ ว่าสิ่งที่คนแก่เขาต้องการแต่ไม่มีลูกหลานคนไหนให้ได้เลยคืออะไร เวลาเว้ยเฮีย
โอ้โหแค่นี้ก็บาดใจละ
มา
นึกยังไงจะไปนอนบ้านอาม่า
พวกมึงมาทำไมบ่อยๆวะ
เอ็มซื้อก๋วยเตี๋ยวมาฝากก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเจ้าดังไงมา
กูนับถือเจ้าแม่กวนอิมนะ กูไม่กินเนื้อ
พรุ่งนี้เอ็มไปช่วยขายโจ๊กนะมาไปกี่โมงอะ
ตีห้า
มันเช้าจังอะ
นกที่ตื่นแต่เช้าอะหาหนอนกินได้ก่อน
หนอนที่ตื่นเช้าอะ โดนนกแดกก่อนหนอนตื่นสายก็เลยรอ
หรือมีหลานมาดูแลเนี่ยนะน่าอิจฉามาก
ใช่
อาเอ็ม
ฮะ
มึงก็หว่านพืชหวังผลเหมือนกันใช่ไหม
อุ้ย อาม่ารู้
ที่เราทำอยู่มันผิดไหมวะ
เฮียเราไม่ได้มาทำให้เขาเสียใจนะเว้ยเรามาทำให้เขามีความสุข
มัดไม่แน่นอ่ะ
แน่นมากเดี๋ยวน้ำส้มมันอึดอัด
อาม่าช็อต
อาม่าเหงาวะเนี่ยอยู่คนเดียวมาตั้งหลายปี
กูก็หายแล้วนะมันก็ไม่ต้องมาดูแลกูแล้วล่ะ
ช่วงนี้ม่าให้เอ็มเกาะกินไปก่อนแล้วม่าหายแล้วเอ็มค่อยไปแล้วกัน
มึงมาอยู่นี่ก็ดีเนาะ สนุกดี กูใจเสียมึงละ
หลอกด่าอะไรเอ็มมะเนี่ย
โอ้ขอบใจ
อาพูดภาษาจีน
มึงเป็นคนจีนภาษาอะไรวะ ฟังไม่ออกสักค
คนจีนภาษาไทยไงคนจีนภาษาไทย
ำเออ กูจะนอนแล้ว
ชอบฟอนต์เขามากเลยอะ
ดูพ็อปเขาดิ
ร้องไห้เลยอะ คือถ้าเกิดถ้าเกิดเข้าใจมะเร็ง ถ้าเกิดมีคนแก่นะโหเรื่องนี้ร้องไห้ทั้งเรื่องเลย ไอเด็กบ้าพามาดูอะไรเนี่ย โอ้ เศร้าเศร้าได้ผลได้ผล ไปดูกันนะคะทุกคน